ตื่นนอนแล้วครับ เดี๋ยววันนี้จะไปดำน้ำใช่ไหม ไปกินข้าวก่อนเนาะ นี่อาหารเช้าครับ เดี๋ยวเรา
ใครคะ คนที่ ลูกหาเรื่องก่อนละเอาใหม่ เอาใหม่ ถือมา เออ โอเค
พร้อมลงเรือไหมคะ เดี๋ยววันนี้จะไปดำน้ำค่ะ เรือมารับแล้วนะครับ นี่เรือเรานะครับ นี่
ปีนไปเลย ช่วยเหลือตัวเองเลย
แม่ถือ
ไปไหนคะ ที่ไหนคะ
นี่เดี๋ยวพี่พาไป ถึงแล้ว ลาดหวังขา
เออวันนี้
เข้าจมูกนะ แล้วก็เราจะต้อง น้ำก่อน
ซ่าเลยอ่ะ
เออ ปากเข้าไปให้ครอบจมูก ให้อากาศไม่เข้า ต้องดู เพราะว่ามันเป็นยางครอบรอบ
ฟังที่ป๊าป๊าบอกลูก
อ่า เป็นไงบ้าง สนุกไหม เริ่มดำได้ สนุกไหมฮะ
สนุกค่ะ ปะการังสวยมากเลยค่ะ
คือไม่ได้ดำ
ครับ
นี่คือวิธีลง
โอ้ น้ำใสมาก อันนี้คือ
แม่มาน้ำใสมากเลย
ส้มตำมาแล้วจ้า เนี่ย เสิร์ฟส้มตำก่อน ส้มตำไหม นี่ถ่ายย้อนไปก็ได้
ไหนป๊าป๊าบอกจะเซฟแบต
ไป เกาะหินงามนะครับ นี่หินงามนะ กลมดิกเลยใช่ไหม เขาบอกว่า ห้ามเอา
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอ้ยป้าอย่ายิง
หยิบได้แต่ห้ามเอากลับบ้านไง
เดินเท้าเปล่าไม่ไหว
นี่ไปข้างบนก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นไป ใส่รองเท้าไปใส่รองเท้าจะได้ไม่เจ็บเท้า โอ้โหแสบหลังเลยอ่ะ แดดแสบหลังเลย
แจกหลังเสียบหลัง
เสียบหลัง ที่แล้ว
11 โมง
หินเหรอ
ถือที่ใส่
ร้อน ไม่ใช่เด็กเรือใช่ไหม
ไม่ใช่เด็กอะไรนะ
เด็กเรือเรียกเด็กเรือ
เหมือนมากเลยอ่ะ
เป็นเหมือนฟอสซิล หินสวยนะ
น้องชอบของสีดำ
จ้ะ
เราคิด1,350
ใช่
แมวก็รู้เรื่องหมาก็รู้เรื่อง
อืม
ห้า
ตกไปแล้วเหรอ ตกแล้วเหรอ
สงสัยจะตกแล้วนะ
เมื่อวานเรามามืดแล้วอ่ะ เมื่อวานเรามามืดแล้วยังดูยังมีแสงอยู่
แต่มันเป็นแค่แสงแดงๆเฉยๆไง